เนี่ยไอคนนี้แหละพอประกาศ ว่ากัญชาถูกกฎหมายนะ
เฮ้ย
มันยกมือขึ้นบอกเย้
ดีใจขนาดนั้นเลย
บอกถึงช่วงเวลาของกูแล้วว่างั้น มันบอกผมบอกเคยถามมันนะว่าทำไมไม่เลิกมันบอก
ติดตามมาด้วยราชบุตรฟ้าขนอง
เลิก ฟ้าขนองเลิก
เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหสนุกไปเลยคืนนี้ เฮ้ย เฮ้ย
แล้วเขาหยุดทำไม
เอ๊ะ จับตาดูชุด
สามชา
สามชา
สีแดงให้ดี
สามชา
ค่ำคืนนี้แสดงกันเต็มที่
สามชา
สามชาจากคุณน้าขา แหมไม่สามชาก็ไม่เต้นซะด้วยนะไอ้หน้าสนตีน
เอ๊ะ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 
เอาแล้วครับเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
เออนาอะแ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 งแงแงโงแง
โยน
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอิงฟ้า
ไม่วีลแชร์
เฮ้ย
แต่เขาไม่ได้สั่นวีลแชร์เหรอ
ไม่ใช่ อันชายอิงฟ้าเอ้ย แหมโหดมาทั้งเรื่อง ดูครับคู่พี่และน้อง
เฮ้ย
เอ้ยโยนไปให้น้อง น้องจับได้จะหลุดมือดีว่าจ้า เออเก็บเอาไว้ก่อน เดี๋ยว
เฮ้ย
ไม่หยุดไม่ยอมหยุดไม่ยอมเอาออกไปเอาออกผูกโยนไปให้พี่เหมือนเดิมพี่ผูกดึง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 อ่ะ
โอ้ โห โยนเข้าไปได้ผลเอาแล้ว
พ่อไม่เล่นหรอกว้าย อีบ้า เสียเชิงชายหมด
เอาเฮ้ย
ไอ้หนู
โห
เมื่อกี้ยังซ้อมดาบอยู่เลยตอนนี้ซ้อม
เอา
เฮ้
เอวแล้ว
เขาไม่น่าโดนทิ้งได้นะ
ทำไปแล้วแท้มึงทำได้ไหม
พ่อ พ่อ พ่อดูเครือใครเนี่ย พ่ออย่าเดินต่อ